ฮัลโหล test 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 เสียงนิดนึงครับได้ยังไงครับ พี่ๆเสียงพอไหวไหม ได้นะครับ เดี๋ยวเชิญทีมงานมาพร้อมๆกันครับ พร้อมพร้อมแล้วนะครับพร้อมนะครับพี่ พร้อมยังครับ เริ่มเลยนะครับ ก่อนก่อนอื่นผม ขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ติดตาม พวกเรานะครับในการ ทดสอบเหล็กนะครับจากสถานการณ์เกิดขึ้น เรามาทบทวนกันนิดนึงเนี่ยนะครับว่าวันนี้วันนี้เหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสเนี่ยพวกเราก็เลยเชิญพี่น้องสื่อมวลชนมาที่นี่นะครับแล้วเราก็มีประจักษ์พยานที่สำคัญข้างๆผมนี่เต็มเลยนะครับขอเริ่มจากท่าน นะครับท่านเป็นผอ.สถาบันเหล็กนะครับเป็นผู้กำกับการทดสอบในวันนี้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สักขีพยานที่สำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับคือท่านอาจารย์จาก เอ็ม เทค ครับแนะนำนิดนึงครับอาจารย์
ผมเติมศักดิ์ศรีคิรินนะครับผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ
ครับสวัสดีครับผมเอกรัตน์ วยนิตผู้อำนวยการกลุ่มวิจัย เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ ขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่สำคัญมากก็คือวิศวกรรมสถานนะครับเพราะว่าท่านก็จะรู้ในเรื่องของเทคนิคนะครับเชิญอาจารย์นิดนึงครับท่าน
ดีครับเอ่อณัฐพลสุทธิธรรมครับ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยครับ
พี่ๆก็จะเห็นแล้วว่ากระบวนการทดสอบของเราเนี่ย เพื่อความโปร่งใสในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งคนทดสอบทั้งวัสดุนะครับเข้ามาช่วยกัน ทีนี้ในกระบวนการเราจะเห็นว่าขณะที่เราเทสเนี่ยเราได้เอาตัวอย่างมาวางนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนก็ เดินตามกันไปเนาะวิ่งกันก่อนเลยเนาะตลอดประมาณ สามสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพบว่า เราได้ทำทุกอย่างโปร่งใสเท่าที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้นะครับ ผมขอเน้นย้ำส่วนหนึ่ง ตัวอย่างที่เราเก็บมาวันนี้เป็นตัวอย่างที่เราเก็บมาเบื้องต้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์ ของคนที่อยู่ในในในที่เกิดเหตุเนี่ย ยังยังไม่ได้จบทีเดียวเพราะฉะนั้นเรายังต้องมีการไปเก็บตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนะครับแต่อันนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นเพื่อให้รู้ว่า คุณภาพของเหล็กที่เราเก็บมานี่เป็นยังไงนะครับ ผลของการทดสอบเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะรบกวนท่านผอ.นนทิชัยนะครับผอ.กองตรวจการมาตรฐานหนึ่งของสมอ.เป็นผู้เล่าให้ฟังนะครับเชิญผอ.ครับ
ครับ จากการที่เรา ดูผลสอบที่ทางสถาบันเหล็ก ทดสอบออกมานะครับแล้วเราก็จับเอาเกณฑ์การประเมินตามที่มาตรฐานกำหนดเนี่ยเข้าไปการประเมินผลการทดสอบเราก็จะพบว่ามันมีทั้งที่เป็นไปตามมาตรฐานและที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ในส่วนที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานก็อย่างที่ท่านผู้ตรวจราชการแล้วว่าอันนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้น เป็นการ เป็นการเก็บตัวอย่างตามข้อจำกัดณสภาพพื้นที่เก็บตัว
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ ในส่วนที่เราจะทำหลังจากนี้คือเราจะต้องมีการเข้าพื้นที่ในการที่ไปเก็บตัวอย่างมาเพิ่มเติมแล้วก็มาทำการทดสอบเพิ่มเติมเพื่อนำมาวิเคราะห์ผล เพิ่มเติมในในในเร็ววันนี้ที่สถานการณ์ที่หน้างานอำนวย ให้เราเข้าไปในพื้นที่ได้ใหม่นะครับก็ก็ขอเรียนสั้นๆตามนี้ครับ
มีมีคำถามอะไรไหมครับเพราะฉะนั้นครับ ตอนเราเก็บตัวอย่างน้องเราไม่ได้สนใจว่าเป็นแบรนด์ไหนเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เกิด bias เพราะฉะนั้นเวลา sampling หรือการทำเนี่ยเราจะไม่สนใจยี่ห้อ เรา เอาไอ้การบันทึกมีนะครับเพียงแต่ว่า อ่ะขนาดอะไรโน้ต
ขนาดขนาด ผมผมผมยังไม่อยากชี้ชี้บ่งไปตอนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะไปส่งผลให้ณที่หน้างาน มีการเปลี่ยนแปลงสภาพในบางเรื่อง เอาอย่างนี้ดีกว่าคือยิ่งเราให้รายละเอียดมากเท่าไหร่สภาพที่หน้างานอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เราคาดไม่ถึง นะครับผมขอสงวนตรงนี้ไว้เพื่อเพื่อให้ผลการพิสูจน์มัน มันสะท้อนข้อเท็จจริงโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพใดที่หน้างานครับ ที่เป็นที่เป็นไปตามมาตรฐานมีจำนวนมากกว่า โอ้เยอะเยอะเยอะกว่าเยอะครับเยอะ อย่างอย่างอย่างที่เรียนครับถ้าผมบอกไซส์เนี่ยเดี๋ยวสภาพเดี๋ยวสภาพที่หน้างานอาจอาจจะมี ประมาณประมาณประมาณ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับไม่ถึงครับไม่ถึงครับไม่ถึง
สองสามชิ้นน่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ คือผมไม่อยากกล่าวหาคนที่ดูแลหน้างานแต่เอาเป็นว่าเอาเอาเป็นว่าหากเราไปชี้บ่งขนาดไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้การทำงานของเราในวันอันใกล้เนี่ยทำงานยากลำบากขึ้นครับ ก็คือจะยากลำบากกว่าที่วันเมื่อวานที่ผมเข้าพื้นที่เมื่อวานเข้าพื้นที่ท่านนักข่าวจะเห็นอยู่แล้วว่ากว่าจะนำเหล็กออกมาได้ก็มีปัญหาอุปสรรคพอสมควร ครับก็ก็ก็ไม่อยากให้มัน อยากให้มัน อยากให้มันมีความสะดวกมากกว่าเมื่อวานประมาณนี้ครับ
น้องน้องน้องคิดถึงภาพเนาะสมมติพี่บอกเป็นขนาดเบอร์แปด สิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นเบอร์แปดก็คือเดี๋ยวทุกคนต่างไปลุ่มเบอร์แปดที่ไซต์ละก็จะทำให้การสืบค้นเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนนี่เป็นประเด็นกังวลของท่านผอ.เขา นะ ครับอยู่ในตัวอาคารครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เราอยากจะเรียนที่สื่อมวลชนทั้งหลายนะ รายงานผลการทดสอบที่เรามี witness ร่วมกันเนี่ยมันมีตกเพราะฉะนั้นมันจะมีข้อบ่งชี้บางประการให้เราต้องเดินต่อ นะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปไปบอกว่าอันนั้นตกรายการนู้นรายการนี้มันทำให้ เนื้อเรื่องที่มันควรจะเดินไปตามธรรมชาติของมันอาจจะผิดเพี้ยนเพราะเกิดการ bias แต่ตอนนี้สิ่งที่เราสามารถบอกกับ พี่ๆทั้งคนนะนะว่ามันมันตก ทีนี้นนนนนนอ้าวไอตกรายการอะไรเนี่ยเราผมคิดว่าน่าจะบอกได้ไหมอาจารย์เห็นยังไงครับ อาจารย์เห็นกันยังไงมั่งพวกเรา witness ร่วมกันนะควรจะบอกไหมหรือ ตกเนี่ยที่เราพบนั้นนี่อย่าลืมนะเป็นตัวอย่างนะคือรายการมวลต่อเมตร มวลต่อเมตรนี่ในในเชิงวิชาการมันจะเป็นว่าเรียกว่าเหล็กเบาเนาะ อ่าเหล็กเบานะอาจารย์ขยายความนิดนึงง่ายๆได้ไหมครับ
ก็ ปกติจะระบุไว้ใช่ไหมครับว่าน้ำหนักมันน่าจะต้องหนักประมาณเท่านี้สิบกิโลต่อหนึ่งเมตรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันอาจจะเหลือแค่ เก้าจุดห้า กิโลต่อหนึ่งเมตรแต่ว่าน้ำหนักมันหายไปครับประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องมวลต่อเมตร
ขอบคุณอาจารย์มากครับอันนั้นก็คือเหล็กเบานะครับอีกอันนึงรายรายการมันที่ชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเรียกจุดคลากับยิว นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์ขยายความนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวประชาชนไม่เข้าใจ ครับเชิญครับอาจารย์เนต
ครับคือจริงๆแล้ว ก็จะมีประเด็นเรื่องของสมบัติเชิงกลของวัสดุนะครับซึ่ง จะมีค่าสามค่าที่เราสนใจอยู่ค่าแรกก็คือความเค้นณจุดคร่านะครับหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า yield strength นะครับ จุดที่สองนะครับความเค้นสูงสุดหรือความต้านทานแรงดึงสูงสุดนะครับ ultimate tensile strength นะครับแล้วก็ค่าที่สามนะครับ บ่งชี้ความสามารถในการยืดตัวของวัสดุนะครับหรือค่า elongation นะครับซึ่งวัสดุนะครับถ้าความแข็งแรงต่ำก็จะมีความสามารถในการยืดตัวที่ดีกว่าแต่ว่าค่า yield strength แล้วก็ ultimate tensile strength ที่ลดลงนะครับดังนั้นการประเมินของเราก็จะดูค่าเหล่านี้ควบคู่ไปด้วยนะครับกับค่าเรื่องของ chemical composition ซึ่ง ห้องปฏิบัติการก็ทำการวิเคราะห์ประกอบด้วยนะครับ ประเด็นนี้ผมคิดว่าคงต้องให้เวลาทีมวิเคราะห์ทดสอบนะครับทำการเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้เข้าด้วยกันนะครับเพราะว่าในการอธิบายนะครับเราต้องอธิบาย ในลักษณะที่มีการ เชื่อมโยงเนื้อหาต่างๆเข้าด้วยกันแล้วอธิบาย ในทางวิทยาศาสตร์ให้ได้นะครับอันนี้ผมคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลา วิเคราะห์นิดนึงนะครับ
ในเหล็กสองเส้นที่บอกว่าไม่ไม่ไม่ได้มาตรฐานขออนุญาตถามในเรื่ององค์ประกอบของเคมีหน่อยอะค่ะมันมีสารโบรอนเยอะหรือเปล่าคะ
ตัวอย่างที่เราพบโอเคหมด
โบรอนไม่เกิน
โอเคหมด
มีส่วนผสมไหมคะ
ตัวนี้มันคือคือพี่พี่กำลังหมายถึงไซส์สามสิบสองมิล ไซส์สามสิบสองมิลเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่อยู่หนึ่ง อยู่อยู่หนึ่งชุดตัวอย่างที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานในรายการความต้านแรงดึงที่จุดคลาก ครับ ครับ ไซส์อื่นก็จะมีไซส์ยี่สิบมิล ที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานในรายการมวลต่อเมตร ครับ
ใช่บริษัทเดียวกับที่อยู่ก่อนหน้านี้ไหมคะ แล้วกรณีที่มันตกมาตรฐานแบบนี้มันจะส่งผลกระทบยังไงต่อการสร้างตึกไหมคะถ้าอธิบายในหลักของวิศวกรรม
รบกวนอาจารย์นิดนึงครับที่คำถามน้องขอทวนมันเป็นเชิงวิชาการ
เอ่อถ้าถ้า พบว่ามันมีหนึ่งตัวอย่างที่มันตกมาตรฐานค่ะแล้วมีการก่อสร้างมันจะมีผลกระทบอะไรต่อการก่อสร้างไหมคะถ้าเอาเหล็กที่มันมีปัญหา
ก็คือเหล็กที่ตกมวลต่อเมตรและตกจุดคลากมีผลอะไรต่อโครงสร้าง
คำถามคือจะส่งผลอะไรถ้าเกิดว่าเหล็กที่ว่าเนี่ยใช่ไหมครับไปใช้ในงานก่อสร้าง
นำเหล็ก
มันมีความเสี่ยงเยอะขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าหน้าตัดมันเล็กลงถ้ากำลังที่ได้มันน้อยกว่าที่ผู้ออกแบบกำหนดเอาไว้นะครับมันมันก็ย่อมเสี่ยงเยอะขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าอาคารจะพังแต่ว่าที่สำคัญที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าตัวอย่างที่เรานำเอามาวันนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวแทนของทั้งหมดเราหยิบมาแค่บางส่วนจำนวนมีส่วนมากมีส่วนสำคัญมากเพราะฉะนั้นการที่ได้มาซึ่งตัวอย่างที่เยอะทำให้ความมั่นใจในในผลการทดสอบมันเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ
แสดงว่าการเก็บตัวอย่างทั้งหมดนี้ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าวัสดุที่มีการก่อสร้างนั้นไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าเป็นเหตุที่ทำให้อาคารถล่มใช่ไหมคะ
ผมอาจจะตอบแบบนั้นไม่ได้นะครับแต่ยิ่งเยอะยิ่งความเสี่ยงยิ่งน้อยลง
น้องคำถามดีมากเลยนะน้องแต่อย่างนี้พี่เรียนไปแต่แรกแล้ว ตอนนี้คนเขาเจ็บอยู่ใช่ป่ะในในนั้นอ่ะเห็นเราไปนั่งเก็บเก็บตัวอย่างนึกสิคนที่เจ็บจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเรามีข้อจำกัดตรงนี้นะ เราก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ได้ ความปลอดภัยของประชาชนที่ติดอยู่ข้างในอ่ะสำคัญที่หนึ่งสุดเลยมันเป็นเหตุให้เราไม่สามารถเข้าไปตัดตัวอย่างดังที่อาจารย์บอกได้มันมีหลักทางวิชาการทางสถิติอยู่เนาะแต่ตอนนี้เพื่อความสบายใจกับพวกเราทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าเราอย่างน้อยเนี่ยมันมีหน่วยราชการอย่างกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็มา take action เราก็เลยไปเอาตัวอย่างนี้มา เพื่อรายงานผลให้ให้ทุกคนทราบเบื้องต้นว่าเฮ้ยมันมีประเด็นอยู่นะประมาณนี้แต่ว่าหลักวิชาการก็อย่างที่ท่านอาจารย์ท่านเรียนไปแหละเราต้องไปทำการบ้านเพิ่มต้องไปตรวจเพิ่ม นะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่ก็พยายามตอบคำถามน้อง
ขออนุญาตถามค่ะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยต้องใช้ตัวอย่างเท่าไหร่อะคะถึงจะประมวลผลได้ว่าเหล็กจะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพอะคะ
ตัวอย่างเป็นเรื่องของวิชาการนิดนึงละนะอันนี้นิกจะมีไหมอ่ามันเป็นเรื่อง sampling plan อันนี้ถ้าตอบมันจะเป็นเทคนิคนิดนึงเนาะ เอา wrap up นะครับ ครับ เอ้ยตัวผมจำตัวไม่รู้เออผมจำไม่ได้ คือคือพี่มนตรีผมอะไม่อยากจะพยายามไปเรื่องของแบรนด์เนาะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีรูปผลต่อรูปงานเพราะฉะนั้นขอขออนุญาตนะครับพี่มนตรี ครับเดี๋ยวเรารอกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงตอนที่มีกรรมการเนาะ แล้วก็อ้าวท่านโอท่านอยากจะจะเชิญครับท่านโอครับ
ก็วันนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณ ท่านตัวแทนจากวิศวกรรมสถาน ท่านตัวแทนจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ท่านตัวแทนจากสถาบันเหล็กนะคะ ท่านเอกนิษฐ์รมยานนท์นะคะ ท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยผู้ตรวจกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ท่านนนทิชัยนะคะ ผู้ตรวจนะคะ ท่านอาจารย์จาก เอ็ม เทค ทั้งสองท่านนะคะ ที่ได้กรุณามาร่วมตรวจสอบอย่างที่เรียนค่ะ ท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ย เน้นในเรื่องของการตรวจสอบที่โปร่งใส โดยให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเนี่ยเข้าร่วมในการตรวจสอบ จะเห็นว่าทุกกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่ไปเก็บตัวอย่างจากหน้างาน จนถึงกระบวนการตรวจสอบจนถึงตอนนี้นะคะ เข้าใจว่าเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงด้วยกัน จะเห็นทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา ด้วยข้อจำกัดที่เราเข้าหน้างาน เมื่อวานนี้เนื่องจากว่ายังมีผู้เสียชีวิตและยังมีผู้บาดเจ็บในพื้นที่นะคะ เราเข้าหน้างานไปที่หน้างานเก็บตัวอย่างได้ประมาณหนึ่งนะคะหลังจากนี้เนี่ยก็จะต้องมีการไปเก็บตัวอย่างในพื้นที่ที่เป็นจุดที่วิกฤตที่ทำให้เกิดเหตุในการอาคารถล่มอย่างที่ท่านรัฐมนตรีเอกนัฏให้ให้ความเห็นไว้นะคะว่าการเกิดเหตุถล่มเนี่ยอาจจะเกิดจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างเรื่องของออกแบบและเรื่องของวัสดุด้วย แต่วันนี้ท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายและการตรวจติดตามผลิตภัณฑ์ให้เป็นไปตามมาตรฐาน ซึ่งท่านได้ให้นโยบายในเรื่องของการติดตามปูพรมตรวจสอบโรงงานเหล็กทั่วทั้งประเทศนะคะ เราทำมาแล้วมากกว่า ห้า เดือนเราดำเนินคดีไปทั้งหมด เจ็ด โรงงานด้วยกันนะคะหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยต้องนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเหล็กที่เกิดอยู่ในสตงที่ถล่มเนี่ยมาก่อนที่ท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์จะเป็นรัฐมนตรีตึกสตงเนี่ยสร้างมาเข้าใจว่าเกือบจะห้าปีแล้วนะคะแล้วก็ยังสร้างกันอยู่ต่ออย่างต่อเนื่องนะคะส่วนเหล็กที่เราไปเก็บตัวอย่างมาเนี่ยเราเก็บมาจากหน้างานนะคะโดยที่ผ่านมาเนี่ยในห้าเดือนเราดำเนินคดีกับทุกโรงงานที่เราพบว่ามีการผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะคะวันนี้เพื่อให้ ประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยได้เห็นการทำงานของพวกเราว่าเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาและโปร่งใส จึงได้มีการนำเหล็กที่เราเก็บได้ในบางส่วนเนี่ยมาตรวจสอบแล้วเราก็รายงานค่าผลอย่างตรงไปตรงมานะคะแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าด้วยข้อจำกัดของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ต้องเข้าไปหน้างานเนี่ยบางครั้งการประสานงานอาจจะไม่ได้ราบรื่นเมื่อวานนี้ที่เราเข้าไปเก็บเหล็กตัวอย่างเนี่ยกว่าเราจะนำเหล็กออกมาจากหน้างานได้เราใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะในการต่อรองเจรจากับเจ้าของพื้นที่ไม่ได้หยิบออกมาได้เลยนะคะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างโปร่งใสนะคะเราก็จะกลับเข้าไปเก็บตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วรายงานผลให้กับพี่น้องประชาชนทราบ อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามในเรื่องของการทำงานของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะวันนี้ก็เราสร้างมาตรฐานให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความมั่นใจว่ากระทรวงอุตสาหกรรมทำทุกอย่างตรงไปตรงมาโปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ